สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้อยู่กับร้านถมกุ๊กกูนะครับจำหน่ายนะครับกุ๊กกูนำเข้าจากเยอรมันและเกาหลีนะครับผมวันนี้ผมขอนำเสนอนาฬิกากุ๊กกูระบบ Quartz มีเสียงดนตรีงานเกาหลีสักหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรุ่นคนเดินป่านะครับฟังก์ชันของรุ่นนี้นะครับก็คือมีนกออกมาร้องทุกชั่วโมงนะครับพร้อมกับเสียงเพลงนะครับทุกชั่วโมงเหมือนกันนะครับแต่ละชั่วโมงเพลงก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวตุ๊กตาหมุนนะครับรหัสวิทน้ำแล้วก็คนเดินป่านะครับที่จะขยับแขนไปมานะครับผม ก่อนจะไปชมรายละเอียดแล้วก็ ตัวอย่างการทำงานนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับถมกุ๊กกูนะครับจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผม โอเค รายละเอียดของรุ่นนี้นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่2กิโลกรัมนะครับความสูงอยู่ที่33เซนติเมตรนะครับความกว้างอยู่ที่28เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความลึกเนี่ย17เซนติเมตรนะครับงานเกาหลีของเราจะรับประกัน1ปีนะครับหลังจาก1ปีเราก็ดูแลให้ตลอดนะครับผมมีปัญหาส่งมาที่ผมได้เลยผมดูแลให้ทั้งหมดนะครับผม ราคารุ่นนี้อยู่ที่ 11,500 บาทถ้วนนะครับพร้อมรับประกัน1ปีและจะส่งฟรีนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามารับชมการทำงานของรุ่นนี้กันนะครับ เทสโดยการหมุนเข็มยาวเหมือนงานเยอรมันนะครับ คนเดินป่าขยับด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูเทสอีกสักรอบนะครับ โอเคครับ ระบบ Quartz มีเสียงดนตรีงานเกาหลีนะครับ รุ่นคนเดินป่าราคาอยู่ที่ 11,500 บาทถ้วนนะครับ พร้อมส่งฟรีและรับประกัน 1 ปีนะครับ ท่านใดสนใจทักมาคุยกับเราได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเยอรมันหรืองานเกาหลีนะครับ หรือจะ inbox หรือจะไลน์ ได้เลยนะครับ ที่ @vqh3081f นะครับ มีเครื่องหมายแอดข้างหน้าด้วยนะครับ หรือจะโทรกันนะครับ 090-225-7498 นะครับ หรือ 091-739-0996 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับถมกุ๊กกูด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไว้เวลาเราลงคลิปใหม่ๆ จะได้รับชมก่อนใครนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ